รีบเคลียร์รีบเคลียร์รีบเคลียร์ เอาอีกหนึ่ง หมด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 กลับไปที่เดิมกลับไปกันที่เดิมเล่นแค่ตรงนี้ก็เล่นแค่ตรงนี้พอเล่นตรงที่เราพอ
มันไม่ดูอ่ะ
ไม่มี
มีคนลงวะเนี่ย กลางเมืองมีมอเตอร์ไซค์ ลำหนึ่ง
ลำหนึ่ง
ตรงไหนเรียกลำ
เอ้ยลงรถมีดาเซียอยู่ได้อยู่ด้วย
จากประสบการณ์ที่กูเรียนจบมาไอบอกไอสัตว์มองจบปะ
โอ้ไม่หรอกว่าจบเฟอร์รี่อ่ะเนี่ยโซนเนี้ย
ไปก็ได้
ผมไอเบียร์ขึ้นเขาปะไปพร้อมแล้วอ่ะ
กูกูอยากได้กี
ที่มึงไปเล่นเขาหลังปั๊มเลยก็ได้นะเว้ย
เข้าหลังปะไม่เราเข้าจากทางนี้
นี่เข้าจากทาง เย็ด
มามาขึ้นเขามา
นักเลงสัตว์ลายมึงเนี่ย ลายนักเลงจัด
กลางไปเลย
ไม่มีสเปรย์สเปรย์
งั้นเรามาอย่างงี้ไหมเออมา mark เหลืองเสร็จแล้วขึ้นเขาตรง mark เขียวตรงนี้ก็ได้
Get in the car.
แต่ตรงกลางมันอยู่แถวนี้นะเว้ย
เอาที่มึงคิดว่าดีเลยกูไปลอง
รอกันนะ
มีดาเซียไม่ได้เก็บมาหรอ
เบียร์ไง
เล่นสองสองแต่ว่ากล้องทิ้งมอไซค์เหอะ
ผมไปรถดีกว่าพี่มอเตอร์ไซค์วิ่งยิงไม่ได้
งั้นเอาเอาไปไปรถดาเซียอีกคันหนึ่งแต่เราเคลื่อนไวเลยเพราะเราออกมาไว
พี่ลงมาไหม
ลงมาให้มึงไปดาเซียไงจะได้ไปทีเดียวเลย
ไปเบียร์
ไปไอเบียร์ยิงให้ให้ให้กล้องขับเบียร์กล้องขับดีกว่า ให้เบียร์ยิงให้เบียร์ยิง เออกูมั่นใจเรื่องมึงขับมากกว่า
อ๋อโอเค
โอเค
ชื่นใจ
เหี้ยด้วยไอ้เหี้ยพากูไปวิกฤตไม่รู้กี่ทีไอ้สัตว์
ทิมบ้านนี้นะทิมบ้านนี้นะ
บ้านไหนบ้านนี้บ้านหน้า
เนี่ยเนี่ยหน้ากูเนี่ยหน้ากูเนี่ยกูจะทิม
กูก็ไม่รู้กันมันมา
ประตูเปิด
Watch out!
เรายึดเราเรายึดที่นี่เลยยึดที่นี่เลย รถดาเซียเอ้ยรถจิ๊บไงอยู่ข้างๆดาเซีย ขึ้นมาเออไปมาเออมามามา เขาขึ้นเขา
ดาเซีย
ข้างหน้าโล่ง
Watch out!
อยู่ตรงนั้นหมดเลยอยู่ตรงนั้นหมดเลย
Marked a location.
เอิญกูยิงมึงยิงเอิญ
กล้องกล้อง
เดี๋ยวขึ้นไปก่อนเดี๋ยวขึ้นไปก่อน
ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
ระวังตีเหมือนกันนะ
ไปตรงนี้ไปตรงนี้ไปตรงนี้
อ่าโอเคโอเคผมไปกับเบียร์นะล็อกหน่อยล็อกได้
ไปตรงนี้ส่องตรงนี้นะ
โอเคล็อกได้นะโอเค
คนนึงส่องตรง mark เหลืองคนนึงส่องกลับมาตรงเข่านี้นะ
Watch out!
อ๋อได้ได้เบียร์มึงส่อง mark เหลืองเลย
เราขยับไปข้างหน้าได้
รอรอรอเพื่อนมันส่องก่อนว่าขยับไปแล้วโดน
ไม่ขยับแค่ตรงนี้ขยับมาแค่ตรงนี้
Watch out!
เดี๋ยวไป
แป๊บนึงนะยังล็อกให้ไม่ได้
ไอเอิญกูอยากเล่นสองเข่านี้วะ
ไม่เห็นหรือเปล่า
ยังไม่เห็นนะ
ต่อครับ
ไปไปไปแล้วเข่า
กูไม่
mark เหลืองเห็นปะเอิญปะ
งั้นมารับกู
เอามาร์คเหลืองยังไม่เห็น
โอเคงั้นกูไปนะมันอยู่กลางวงเลยตรงนั้นอะ
โอเคถ้าไปมาหมดก็ได้อยู่เรื่องฝั่งเดียว
ใช่กูกูอยากโฮสองฝั่งไหวปะล่ะ
ไหวไหวไหวอยู่แหละแต่ต้อง
ไหวงั้นกูจอดไว้เลย
ก็มา
เก็บโอกาสแป๊บนึงไม่หกฝั่งนี้ด้วยเบียร์ หกสองฝั่งไง มึงไงมึงนอนเฉย
กูนอนอยู่ตรงนี้
เออหมู่บ้านนี้ก็มีนะ หมู่บ้านหมู่บ้านเนี้ย
Enemies ahead!
ตรงนี้ไม่เป็น
จอดล้อได้ให้กูจอดไหมแต่มันจะเปิดจุดอ่ะ โอเคกูจอด
ตรงไหน
เฮ้ย อยากเอาอ่ะเฮ้ยมันวิ่งคน
บ้านบ้าน
นึงเอิญ
Watch out!
เห็นแล้วเติมกระสุน
เฮ้ยฟังกูฟังกู
ทิมได้
น็อกตัวหนึ่ง
เอ้ยก็
ไปไปไปมาเอามาเอามาเอา
มามา
ตรงไหนนอกบ้างเอิญบอกจุดดิ
ตรงคอนฟ้าคอนฟ้ากับบ้านเล็ก
มา
ไปเอาคอนฟ้าก่อน
มา
mark mark ให้
เออเออเดี๋ยว
มามามา
เพื่อนหน่อย
ทิมเดี๋ยวทิมกล้องรอ
ตรงคอนฟ้า
คอนฟ้า
รถเลยกล้องรอรถเลย
Marked a location.
คอนฟ้าหน้าหมู่บ้านอ่ะคอนฟ้า
mark mark เออ
ออกออกเลยออกเลย
หน้าหมู่บ้านมีคอนเดียว
ไปเล่นเข่าก็ได้ มึงไปเล่นเข่า
Watch out!
mark เหลืองไปเล่นเข่า mark เหลืองคนนึงไปเล่นเข่า
กล้องขึ้นเขากล้องขึ้นเขาส่งกู
mark เหลือง
โอเคโอเค
เข่า mark เหลืองเข่า mark เหลือง
แล้วมีตัวโดดออกไปจากหลังบ้านเดียวตัวนึง
ก็มึงรอรถพี่ด้วย
โอเคมึงโคไว้เดี๋ยวกูไปเล่นกันสามคน
วิ่งไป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 หาเพื่อน
สโมกแล้วเหมือนจะเข้าโกดัง
มามาผมทิมทิมไหนพี่ดิ แทงหน้าเรากัน
กล้องเกิดเป็นตัวมึงเข้าชาร์จได้บ้านเล็ก
โอเคพี่ดีมาพี่ดีมา
ขวาขวาออกมาออกมาออกมาสวย
น้องอีกตัวหนึ่งน้องอีกตัวหนึ่ง
ใจเย็น
ขับมอไซค์ออกขับมอไซค์ออก
ขับมอเตอร์ไซค์ออกหนึ่งตัว
ตัดกูจะชนมันเอ้ยไม่เอากูปล่อยแล้วเหี้ย
ได้ตรงไปตรงไป
ชนบ้านนี้
ขับ buggy ออก
Enemies ahead!
ชนบ้านมึงเอาบ้านให้หมดเลยบ้านยังไม่หมดเหรอ
บ้านแสดงว่าบ้านเสีย ที่ออกไปอีกหนึ่งเหลือ
Watch out!
มึงชนบ้านนี้ได้
ที่สอง
โอเคโอเคโอเคเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านพี่
ชนชนชนกล้องชน
I got
ตามให้
หลบรถชน
supplies. Watch out!
สวย
วันนี้วันนี้สองวันนี้สองวันนี้สองละ
เออบักกี้กับมอเตอร์ไซค์ออก
ที่สอง
นี่ไง
ตีอยู่นั่นไง
โอ้กิฟก่อน
Marked a location.
เฮ้ยมันมีปืนจานด้วยวะเอาเปลี่ยนแป๊บได้ปะ
ไปนะ
เออไปก่อนเลยมันมีรถอยู่มันมีรถปะวะ
กลับมา
เฮ้ยไอ้เหี้ยวงมาอยู่ที่นี่ก่อนคนหนึ่งได้ปะ
ไม่ไม่มีไม่รู้ว่ามีเปล่าเบียร์มากูลองก็ได้
อยู่ที่นี่ก่อนคนหนึ่งวงวงไอ้บ้านแคมป์มันอยู่กลางวง
พี่กลับไปลงเออได้นะผมกักโกดังกับเบียร์เปล่า
เออเออ งั้นมึงอยู่โกดังไปถ้าเกิดกูมีปัญหาเดี๋ยวกูกลับไปรวมที่มึงเลย
เออ
โอเคโอเคโอเคลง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  ตั้งคันนี้ก่อน
ถ้าแม่งยังกินน้ำและเกี่ยวเฟอร์รี่แบบปลายวงก็คือต้องชนแล้วล่ะ
โอเคโอเค
แต่ถ้าเข่ามันเล่นได้ก็เล่นเข่าไหมล่ะมันโล่งสักนัด
อ่าใช่ใช่ข่าวลง เดี๋ยววง
ไม่รวมไม่ได้
จะใช้ปักกี้ไปก่อน
เออ
ไปตรงข่าวที่พวกมันบอกก่อน ไม่เห็นคนใช่ปะ
ตรงไหน
ผมไม่เห็นนะแต่ผมแค่สองแค่หน้าเนินนะ
ไม่เห็นใช่ไหมเอาตรงไหนแค่หน้าเนินใช่ปะ
เออแค่หน้าเนินนะ
โอเคโอเค
ตรงนี้เล่นได้
เอาแค่ตรงนี้ก่อนไปดิเอาแค่ตรงนี้พอ
Marked a location.
รู้แล้วรู้แล้ว
กูกลับก่อน
กอดม้าก่อนให้หมดเดี๋ยวพวกมันด้วย ที่ระวังหมู่บ้านนี้นะ เพราะว่า
ต่อมักเหลืองมี
เอาไหนโอ้โหวงไปเฟอร์รี่
ลงไป
ขึ้นรถเลยไปเลยไปชนเลยไปชนเลยเฮีย
คนละ
คนบ้านไหน
ชนชนนี้ชนนี้บ้านนี้เลยพร้อมกันสี่คนเลย
ก็มาเราดาเซียไปเราดาเซีย
ไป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 พร้อมยัง
แล้วเข่าเข่ามันเล่นไม่ได้เหรอวะ
เข่าเล่นไม่ได้โอ้ยเข่าเล่นได้เข่าเล่นได้ไปดิไปดิ
มามาพร้อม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 
เข่าเล่นตรงนี้ไปออกมาตามกูมาตามกูมา ขับออกขวาก่อนขับออกขวาก่อน หักเลยหักเลย
กล้องออกขวาเยอะไปเพื่อนซ้ายนะ
มีรถ buggy เห็นปะแต่ buggy
น้ำมันน้ำมันน้ำมัน
เห็นเห็น
ไม่ได้เข้า
หมดน้ำมันหมดเอิร์ธ
เห็น
โอ้ยเหี้ยกล้องน้ำมันหมด
หาย
ไอ้ดิแบบเนี้ย
เล่นเล่นเล่นเข่ากูมามาเข่ากู
รับหน่อยรับหน่อย
แป๊บนึงเล่นน้ำมันหมด
มารับหน่อยมารับหน่อย
แป๊บนึงแป๊บนึงกำลังขับรับขึ้นรถให้ไวนะ
โอเคมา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 
เออ
ทำไมมึงไม่เช็คความพร้อมก่อนออก
ไอ้เหี้ย
ไม่ดูไม่ดูเพื่อน
งงแล้วอยู่ถึงเบาเครื่องมาได้
บ้านมันออกมาแล้วว่ะ ไป
อืมมันขับเลยไปเลยนี่
ใช่มันเข้าไปนู่นเลยเว้ย
เข้าไปทางเฟอร์รี่อ่ะ
แต่ที่ที่เราเล่นแม่งไม่ค่อย work เลยว่ะ
บ้านนะบ้านบ้านที่เราไปอ่ะ
หลังเรามาหลัง
ก็ขยับไป
แล้ว
เรามาอีกแล้วไปแล้ว
มันไปทิ่มมันไปทิ่ม มันเลย
เจ็บ
buggy drop คัน นึงมี
Watch out!
buggy หลุดคันนึง
มันขับขึ้นมาปะน่ะจอดใต้เนินปะ
ใช่ใช่จอดใต้เนินกูออกจากตรงนี้ก่อน
ต่อตรงควัน
ไปเล่นบนเนินได้ปะ
เฮ้ยต้องขยับได้มันเนินว่ะ
ไปเล่นบนเนินได้ปะ
มันเล่นหน้าขึ้น
marker ไว้ทำ marker ไว้ทำ marker หน้ากูหน่อย
พี่ต้องเล่นหลุมต้องเล่นหลุมพี่ต้องเล่นหลุมตรงนี้ไม่ได้
สามนะสามนะ นี่สามตัวนะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
รถมาขวาตีนึง
เดี๋ยวเราอยู่กลางวงไป
รถ เพื่อน
เดินเบียร์เองว่าระเบิดเองระเบิด
มีกี่ตัวเบียร์รถอ่ะ
เกาะกลุ่มไว้เกาะกลุ่มไว้
เบียร์
เฮ้ยเบียร์อีกรถอีกคันนึง
เออใต้ตีนกูใต้ตีนกูเพื่อน
ตามเดินมาเดิน
ดัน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 เอิญดันดันดัน
มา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 เดินสามเดินสามเดิน
มาดันดันให้หมดเลยดัน
มันจอด
สามเดินสาม
ให้หมดเลย
ตรงหินนี้มันจอดตรงหินนี้
เฮ้ยหน้า หน้าตัวหนึ่งหน้ากูตัวหนึ่ง
Watch out! Enemies ahead!
เบียร์มึงล็อกไว้เบียร์ล็อกไว้
ดันออกขวากูดันออกขวา
ซ้ายอยู่หลังหินขวาก่อนเอาขวาใต้ตีนก่อนตัว เดียว
Enemies ahead!
มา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 เอาขวาขวาขวาก่อนขวาก่อนขวาก่อน
ขวาใต้เราตัวเดียว
เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
ขวาตัวเดียว
เดินก็เดินก็เดิน
Enemies ahead!
ดาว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 
กล้อง
แตก
กูลาก
เออ
แตกแตก
กูลากกูลากกูลาก
สมองให้หน่อยกล้อง
รีบดึง
ชุบ
สมอง
ดึงรอเพื่อน
ชุบชุบ
หน่อยเพื่อน
กูแตก
ชุบได้เราอยู่ในวงชุบได้ชุบได้ เราเล่นตรงนี้ก่อนไอ้เหี้ยเราเข้าไปลึกเกินเมื่อกี้
เฮ้ยมีตะโขบมันมีตะโขบสี่บ้าเก็บให้หน่อยดิพี่ดูหน่อย
ไม่เห็นเลยว่ะเบียร์
โอเคโอเค
หลังมาหลังมา ต้องเคลียร์ตรงนี้ว่ะรีบเคลียร์ดิเดี๋ยวกูปาเน็ตเอ้ยกูปา smoke กันหลังให้
เอ่อแถวรถพังนะ
รีบเคลียร์รีบเคลียร์รีบเคลียร์
รถฟังสองตัวเพื่อน
รีบเคลียร์รีบเคลียร์
ต้องมุดขวาต้องมุดขวาว่ะเพื่อน
ไปเร็วรีบเคลียร์เออมุดขวามึงเดินด้วยกันเอิญมึงเดินแยกคนเดียวเอิญมึง
มามามามุดขวามุดขวาตามมาตามมา
เดินมาเดินมา
เดินแยกคนเดียว
ตามมาเดินเดินอยู่เดินอยู่
เอออยู่คนเดียวนะเพื่อนดึงเพื่อนอยู่ตรงนี้
เออ
หน้าหินออกขวาเอิญ
Enemies ahead!
รู้แล้ว
ตายตาย
สวยหมดปะ
หมดหมดหมด
โอเค
กูเก็บเก็บสโมกกับกระสุนก่อน
เล่นอ้าวไอ้เหี้ยขึ้นเนินกันกันเล่นที่นี่เลยไม่ต้องไปแล้ว
เฮ้ยวงเราวงเรา วงเราวงเรา
เออมึงกันเฟอร์รี่กูเออมึงกันเฟอร์รี่กู ลงมาลงมา
ตรงนี้มีรถ
รถมา
Watch out!
ต้องอย่าน็อกนะ
ลงขวา
ชุบได้ชุบชุบได้ชุบก่อน
สมมติให้กูกลับสมมติให้กูกลับสมมติให้กูกลับ
สวยเอิญ
ไอเออ จิ๊บคันหนึ่งจิ๊บคนหนึ่ง
จะน็อกขวาแล้วจะน็อกสองแล้ว
ตรงไหนตรงไหน
น็อกไปหนึ่งน็อกไปหนึ่งจะน็อกสอง
จิ๊บจิ๊บเดี๋ยวมาให้จิ๊บนี้ ตัวหนึ่ง
Watch out!
อยาก
ชุบได้ชุบชุบได้ชุบ
กูโดนยิงหลังวะ
กล้องถอยมากล้อง
มา มาเลย มาเลยได้แล้วเบียร์
มามามาเฮ้ยกูดึงก่อนนะเอิญมึงเล่นคนเดียวนะเพื่อน
เออ
เอิญกลับมาเอิญ
น็
มัน
กลับมา
อกน็อกอีกน็อกอีก
น็อกมันน็อก
สวย
มันน็อกอีกมันน็อกอีก
อันหนึ่ง ดึงยาเสร็จค่อยเดินนะ
เออมันน็อกสองนะตัวนึงนะ
น้องอีกหนึ่ง
กู
ไม่
เอ้ย
ตามกู
น็อกไม่น็อก
ตายตายตาย
กูตามกูตาม
ไปเลยเดินสามเดินสามเดินสามเลยเดินสามเลยกูล็อกให้
เออกูรอซ้อนกูรอซ้อน
ไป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 วิ่ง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 
มาไปล็อกก่อนล็อกก่อนล็อกก่อน
อุ้ยเอิญขวาขวาขวา
น้องอีกหนึ่ง หมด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 กลับไปที่เดิมกลับไปกันที่เดิม
เอเอ กลับที่เดิมกลับที่เดิม
หลังมานะหลังมานะหลังมา
เล่นแค่ตรงนี้ก็เล่นแค่ตรงนี้พอเล่นตรงที่เราพอ
เพิ่งกลับไปเพิ่งกลับไป
เล่นตรงที่พอเราพอแล้วก็ใจโซนดูไว้ตรงนี้คนนึง
โอเคโอเคโอเค
ตรงนี้สองคนมาดูที่กูสองคน
Watch out!
กูซ้ายที่เดิมกูซ้ายที่เดิม
Marked a location.
มาดูที่กูสองคน
อ่า
ดีดีเดี๋ยว
เรื่องปั๊มยาก่อนพี่
เฮ้ยมึงมึงอยู่ให้อยู่โคบกันได้
เย้ย
เดี๋ยวเรื่องนี้นะเบียร์
เออเออ
ที่กูอยากขยับขึ้นไปดูหน้าเนิน
เราเล่นแค่ตรงนี้ได้ป่าวะเอิญเราอยู่
เนี่ยกูกูอยู่แค่ตรงนี้
โอเคโอเคโอเค
ไม่ไม่กูเล่นคู่มึงกูเล่นคู่มึง
อยู่ไกล ได้งั้นเอารถมาได้แถวเนี้ยเล่นได้เว้ยรถเราที่ทำบังเกอร์อยู่อะเนี่ยรถ
กล้อง ไม่ไม่รถรถไม่มีแล้ว
เรา
กูอยู่กับเราแล้ว เฮ้ยรับขวาแล้ว
หน้ากูมาชิดตัวหนึ่งหน้ากูมาชิดตัวหนึ่งเบียร์
โยกไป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 
ด้วยดิ
ตรงไหนพี่ดิ
หน้ากูเลยหน้ากู
นั่งเนิน
เลย
Watch out!
โอเค
นี่กูปาเนตมานะอย่าเดินไปลึก
เออเออ
ดูท้ายไปแล้วตัวนึงจับจากบังเกอร์ดีก่อน
ไอ้เหี้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
เออมึงยิงด่ารถให้ก่อนดิ
อ๋อกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นรถกูเห็นรถกับสมองเดี๋ยวกูเนตลงไปดิ
เออ
ตัวไกลหลังรถน็อกน็อกน็อก
สวย
ตัวไกลใกล้ดิตัวไกลใกล้ดิ
น็อกน็อกน็อกอีกน็อกอีก
สวยเออสวย
สวย
หลังรถหน้าสมองน็อก
สวย
กูซ้ำให้
กูปาตามอีกลูกหนึ่ง
อ่าโอเคโอเค
ตายหมดปะวะ
สวยสวย ตายตัวตายมันตายเฮ้ย
พอพอกลับไปที่เดิมกลับไปที่เดิมกลับไปที่เดิม
คุณคือใคร
เฮ้ย
เปิดมากเลยว่ะกลับก่อน
เอาพี่ดี้ผมออก
บนเปิด
กลับก่อน
มา
บนเปิด
โอ้ยโอ้ย
โอเคโอเค
บนเปิดบนเปิดกูสโมองให้อยู่
มึงระวังบนมาดิมึงระวังทางมัดเขียวมา
ดูดูอยู่ดูอยู่
กูเล่นกูเล่นทางนี้เองเบียร์กลับไปเล่นที่เดิมเบียร์
เออเออเดี๋ยวกูดู
เดี๋ยวกลับไปเล่นตรงรถจิ๊บกูอะ
ฟังกูมีมักส้มกับไกลๆอ่ะมักส้มกับมัก สองที่สองที่
ร้านมาหนึ่งร้านมาหนึ่งเหลือตัวเดียว น่าจะเหลือตรงนี้ตัว เดียว
Watch out!
เอิญมึงคุมให้หน่อยมึงคุมบนให้กูหน่อยกูเล่นหินให้เพื่อน
เดี๋ยวเบียร์กูคงมันได้แค่มักหนึ่งนะ
เออเออไม่กูกูพื้นที่กูดีอยู่
โอ้ มีรถกำลังขับขับมาจิ้มฝั่งกู
เออขับไปแล้ว
ครับมันมันมันเป็นที่ฝั่งนู้นเบียร์เออใจเย็นมันเป็นที่
กูยิงไล่ไปกูยิงไล่ไป
เออเอออย่าอย่าเหลือเกิน
ฝั่งนู้น
ไม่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 ลึกตรงนี้
เอามึงกูครบได้อยู่
กูว่ามันน่าจะจอดหน้าเนินกูนะ
ก็ยิงได้เออไม่ต้องห่วง
แป๊บนึงนะแป๊บนึงทุกคน แป๊บนึงนะภาพกูค้างเพื่อน
สวยเอิญ
ไกลๆตรงนี้วะ
Watch out!
ทำได้ปะ
ไม่ได้แต่น่าจะไม่รอด
มาแล้ว ตายตายตาย
ตายตายตาย
มีคนมาจอดตรงนี้กูตรงนี้กูมักส้มกู
ตรงไหนโอเคโอเคเพื่อนเดี๋ยวกูโยกไปเดี๋ยวกูโยกไป
โอเคก็โอเคครับ
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องโยกนิ่งก่อน
กูกลับกูกลับกูกลับ
เดินมาเล่นกับขอขอคนนึงติดกูหน่อย
ทำไม่ทัน
กูกูเดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไปรอกูรอกูมึงรอกู
ขอคนนึงติดกูหน่อย
ตรงนี้ติดเอิญเลยเอิญไอเบียร์เดี๋ยวกูคอย
ขวา
ใช้รถใช้รถทำ
แจ้งเอิญก่อน
มี
บังเกอร์ใช้รถทำบังเกอร์
วงกูวงกูมึงมาเล่นตรงกูดิมึงมาเล่นตรงกูดิ
มึงกลับไปใช้รถทำบังเกอร์เอารถมาทำบังเกอร์
ถอนมาต้องถอนมา
เอ่อ
ต้องถอนมุดต่ำมานะมุดต่ำมา
โอเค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 
ขวาเนี่ยมันยังไม่เคลียร์เบียร์ขวาขอบวง
เออมึงเดินมุดขวาก่อนก็ได้มามามา
ตอนนี้มาดิ
เอิญกูดักซ้ายได้นะโอเคกูพูดดีกว่าพูดหาเพื่อนดีกว่า
กลับดีกว่ากลับดีกว่าต้องวงเราเล่นคู่ดีดีกว่ากลับไปเล่นคู่ดีเดี๋ยวเนาะ
กล้องกล้อง กล้องกล้องไป
กำลังกำลังไปกำลังไปกำลังไป
เบียร์มากับกูดิ
มามามา
ไม่รู้มาร์คส้มมีอยู่ประมาณ
เออนุ่นเดินต่ำพอนะเพื่อน
คนสองคนนี่แหละ
สูงแล้วไม่เห็น
โอเคโอเคกล้องใจเย็น
ไม่ไม่โดดเช็คอยู่โดดเช็คอยู่
กล้องนอนตรงนี้กล้องนอนตรงนี้เนียนไป
โอเค
นอนตรงที่กูบอก
เดี๋ยวไล่ต่ำดิเดี๋ยวไล่ต่ำเอาให้ขาดดิ
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นไอ้เหี้ย
ไม่ไม่กูเช็คขอบ
ไม่ต้องไล่เพื่อนวงเราเพื่อน
พวกมึงไปเล่นกันสองคนแล้วนะพวกกูช่วยไม่ได้แล้วนะ
วงเราวงเรา
กูจะเช็คขอบวงไงมันจะได้มีพื้นที่เบียร์มากับกู
เออ
กลับมากลับมาได้ปะกลับมาได้ปะ
พี่ผม
กลับได้
ไม่มัน
ตรงนี้นะ
กลับได้
สุดแล้วเอิญเพื่อนปล่อยพอ กลับกลับ
เฮ้ย reset กันหน่อยเงียบ
กูเนี่ยเช็คให้ขอบวงข้างบน
กลับมากลับมากลับมาพวกกูช่วยมึงไม่ได้แล้ว
กลับแล้วกลับแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว
พี่มาเล่นปุ่มนี้นะ
หมดแล้วหมดแล้วเบียร์เน็ตมา
มันเน็ตมา
กล้องคานไป
ได้มา
กลับมากลับมาช่วยไม่ได้เฮียล้มล้มช่วยไม่ได้
กลับแล้ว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 
โอเค
พี่ผมได้แค่นี้ป่ะพี่คานต่อไม่ได้แล้ว
อ่าอ่ากูกูอยู่บนรถดูให้อยู่กล้อง
เอิญ พอพอเพื่อน
พี่ดูซ้ายหน่อยพี่ดูซ้ายหน่อยแจ้งแจ้งซ้ายหน่อย
เออใช่แป๊บนึงแป๊บนึง
มันสโบกมาทางกู
เออ
กูเล่นต่ำนะ
กูกูเน็ตกูเน็ตตัดสโมกให้
เน็ตได้มึงเน็ตได้มึงเน็ตได้
กูเนียนนะกูเนียนอยู่ต่ำเลยนะกูเนียนต่ำเลยนะเบียร์ต้นไม้ข้าง
เออเออเออมึงเงียบไปเลย
วันนี้ดูเป็นทีมที่ดีมากจริงๆ
เนี่ยกูรู้สุดท้ายแล้วนะ
ตายไม่เห็นวะ
กูมีอยู่กูค่อยค่อยจังหวะเปิด
ปั๊มยาน้ำนี่วงเดินแล้ว
เนียนไว้เลยเนียนไว้เลยมันอยู่ตรงควันหมดเลยเดี๋ยวกูปาระเบิดไป
ผมไม่ปาระเบิดนะผมเดี๋ยวเห็นเดี๋ยวเห็นสุด
โอเคเห็นแล้วมันอยู่หลังบักกี้เอิญ
พี่ฝากดูซ้ายหน่อยพี่
แป๊บนึงแป๊บนึง
หลังบักกี้บนหัวกู
เห็นซ้ายป่ะพี่
ไม่ต้องวิ่งมาไม่ต้องวิ่งมาใครวิ่งมาข้างหลังไม่ต้องวิ่งมา
ไม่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 ได้วิ่งไปไม่ได้วิ่งไป
พี่เห็นซ้ายป่ะพี่
ไม่เห็นไม่เห็นแป๊บนึง
มึงโฟกัสซ้ายนะเดี๋ยวกูโฟกัสขวาให้เอามึงยิง
มันอยู่นอกวงกล้อง
ตาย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 หนึ่งแล้วเหลือ
สวยสวย
รอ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 ไม่ต้องรีบไม่ต้อง
บักกี้ตัวหนึ่งหลังบักกี้ตัวหนึ่ง
กูเดินนะ
รีบไม่ต้องรีบ
ใจเย็นใจเย็น
รอรอเลยรอก่อน
กูเนตกูเนต
เหลือสองคนเหลือสองคนใจเย็นเดินสี่อ้อมซ้ายเดินสี่อ้อมซ้ายเลย
มามามาเคลียร์ซ้ายให้หมดดิเคลียร์
หลัง น่าจะหลัง
กูเนตกูเนต
ซ้ายให้หมดดิ
บักกี้
กูเนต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 
มาดิมาดิเดินดิ
มามาไม่ต้องเห็นแล้วเพื่อน
เดินซ้ายเลยเดินสี่อ้อมซ้ายเลย
ขาดแล้วขาดแล้ว
เดินตาม
เดี๋ยวสร้าง
สวย
โอ้ยเกมเกมค้างคนดูหายยังไม่ปิดเกมดูขึ้นไปสองพันกว่าพอเกมค้างคนดูเหลือพันห้า
อู้ damage อยู่อะ
Calling out Mayday.